นี่คือบริเวณริมน้ำของวัดบางขวากนะคะคุณผู้ชม บริเวณริมน้ำที่ มาปล่อยปลาได้นะ ไหน อ๋อ นี่อ่ะเดี๋ยวป้าพรพาเดินไปชมแพปล่อยปลานะคะ <laughs> เอ้ยปล่อยปลาที่ไหนล่ะ ให้อาหารปลา <laughs> ไม่ใช่ปล่อยปลาคุณผู้ชม มันจะเป็นแพมีบันไดลงไปนะคะ นี่ ก็คือวันปกติที่ไม่มีงานนะคะ ก็คุณผู้ชมมาให้อาหารปลาได้นะคะ เนี่ยลงไปในน้ำอันนี้คือแม่น้ำท่าจีนนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นปีนักษัตร ก็คือ 12 ราศีนะคะ ของใครราศีอะไรก็จะมี สัตว์ตามนี้เลยนะคะ มะเมีย มะแม มะเมีย ลาเหรอ เออ มะเมียม้า มะแม่แพะ งูใหญ่งูเล็กฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว ตอนเนี้ย <laughs> เราหาที่เขามีงานหลวงพ่อดำเนี่ยยังหาไม่เจอ สั่งว่าสิ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ ก็วันที่ 8 ที่ 9 นะคะ ก็เป็นงานปิดทองหลวงพ่อดำนะคะ แล้วก็ทอดผ้าป่าสามัคคีของวัดบางขวากด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีงาน 2 วันนะคะ แต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 11 เนี่ย ก็มันจะเป็นงานคล้ายๆเป็นสินค้าโอท็อปอะไรประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม ก็ใครที่ยังไม่ได้มานะคะ พรุ่งนี้เป็นวันที่ 8 นะคะ คุณผู้ชมมาได้นะคะ คุณผู้ชมมาปิดทองหลวงพ่อดำกันนะคะ ก็เดินเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้มันเป็นวันที่ 7 นะคะ คุณผู้ชม ตรงบริเวณหลวงพ่อนี้จะยังไม่ได้ติดไฟ <laughs> นะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ ยังมีเวลานะคะ มีหลายวันอยู่นะคะ คุณผู้ชม งานปิดทองหลวงพ่อดำจริงๆแล้วก็มีแค่8 กับ 9 2 วัน แต่ว่า ถึงวันที่ 11 นั้นก็ยังมีร้านค้ นะคะคุณผู้ชม อ๋อ เนี่ยเกาลัดอย่างเงี้ยถุงอะไรเนี่ย ถามทีดิถุงอะไร
แค่เปลือกแล้วนะจ๊ะ อร่อย
อร่อยอะไร พ่อกินแป๊บเดียวหมดเลยอ่ะ ก็ไม่แพงหรอกถุง หนึ่งอะ เออพ่อกินแป๊บเดียว ปลาไปไม่เคยพูด
เติม เติม เท่าไหร่ได้แค่นั้นแหละให้แค่นั้นทำไมอ่ะ อะไรนะขอโทษ
ควันออก <laughs> อ่ะลองดูลองดู ควันกระจายเด็กๆชอบ โปรแกรมมาตายเลย
ได้แล้วครับ รอนตังทอนลูก ให้แบงค์ร้อยกับแบงค์20นะ
กินยังไงของมันล่ะ อ่ะนี่ก็ได้ค่ะ กินที่ลูก หนูลองกินให้ป้าดูหน่อยลูก เย็นหรือร้อน เย็นหรือร้อน ฮะ ร้อนหรือเย็นลูก คุณผู้ชมคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ เดินเที่ยวบรรยากาศงานวัดนะคะ สมัยโบราณนะคะ ก็คือจะเป็นงานแบบเนี้ย คือถ้าต้องเป็นบรรยากาศ ต่างจังหวัดนะคะ ที่จะเจอแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ก็ขอบคุณมากนะคะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเข้ามารับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะก็ไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องลาก่อนแล้วค่ะคุณผู้ชมบ๊ายบายสวัสดีนะคะ